สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Korea Channel ในวันนี้นะคะ วันนี้จะมาทำละครอะไรนั้นไปเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ณ บ้านหลังหนึ่งมีพี่น้องคู่หนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกัน คนโตชื่อนีนี่ส่วนคนเล็กชื่อว่าฟ้าใส ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน แล้วก็รักกันมากด้วยวันหนึ่ง วันหนึ่ง นีนี่จึงได้ชวนฟ้าใสไปที่ไหนสักแห่ง เธอก็เดินไป เดินไป ห้องน้องเราอยู่ไหนนะ เฮ้ย อยู่โคตรโคตรไกลเลย เธอเดินไปมาถึงห้องของน้องสาว แล้วเคาะประตู ฟ้าใสอยู่ไหม อ้าวพี่นีนี่ หนูอยู่ค่ะ อยู่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่า คือว่าพี่จะชวนเธอไปกินข้าวอะ ไม่มีเพื่อนไปเลย ไปด้วยกันไหม ไปค่ะ ไป โอเค เดี๋ยวพี่ไปรอนะ ค่ะ เธอก็เดินออกไปจากห้องทันที ฟ้าใสก็ออกมาจากห้อง อ่า ขึ้นรถขึ้นรถ ค่ะ อ้าว ว่าแต่พี่ไม่ไปทำงานเหรอ อ๋อ วันนี้หยุดยาวอ่ะ ไม่ ก็เลยไม่ได้ไปทำงาน อ๋อ เข้าใจแล้ว ทั้งสองเมาส์กันไป จนมาถึงร้านข้าวร้านหนึ่ง อ่ะถึงแล้วถึงแล้ว ลงลง อ้าว สวัสดีค่ะแม่ค้า สวัสดีจ้า สั่งอะไรดีจ๊ะ ขอเป็นทอดมันกุ้งหนึ่งค่ะ ของหนูเป็นมักเก็ตไก่หนึ่งค่ะ ได้เลยจ้ารอสักครู่นะจ๊ะ ค่ะ เอาไว้ก่อนเลย เออ พี่หนู เออ ไปทำงานถึงวันไหนเหรอ อ๋อพี่ไปทำงานแค่วันจันทร์กับวันอังคารแล้วก็วันพุธน่ะ อ๋อไปทำงานวันเองเหรอ ใช่ อาอามหยุดคุยอาหารมาแล้ว นี่จ้า ขอบคุณค่ะ กินให้อร่อยนะ ขอบคุณนะ ทั้งสองกิน อิ่มแล้วจ่ายเงินก่อน แม่ค้าจ๊ะ จ่ายเงินหน่อยจ้า จ้า ทั้งหมดร้อยยี่สิบ แปดบาทจ้า นี่จ้า ขอบคุณจ้า มามาขึ้นรถขึ้นรถ แล้วทำไม พี่จินนี่ถึงได้ไปทำงานแค่สามวันเองอะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน หัวหน้าให้พี่ทำแบบนี้นะ พี่ก็ต้องทำ อ๋อ หนูเข้าใจแล้ว แล้วว่าแต่โรงเรียนฟ้าใสปิดเทอมหรือยัง ปิดแล้วค่ะ ปิดไปตั้งนานแล้ว อ๋อ มาถึงแล้วลงลงลง ค่ะ งั้นหนูกลับห้องก่อนนะพี่ จ้า ฝากกดติดตามช่องโคเรีย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ